ซีรีส์สุดร้อนแรงฟางเล่นไฟค่ะ ที่ได้ตีแผ่สะท้อนปัญหาสังคม ผ่านหน้าจอฟรีทีวีกับช่อง MONO29 ค่ะ
บอกแล้วว่าครบทุกรสถึงทุกอารมณ์กับซีรีส์ฟางเล่นไฟที่ไม่ได้มีแค่ดราม่าและความแซ่บเพราะยังมีฉากบู๊คู่กับเลิฟซีนมาให้ดูกันแบบไม่พัก อย่างฉากเปิดเรื่องที่มาถึงก็แค้นฝังหุ่น เมื่อเปรี้ยวหรือมุกพิชนาจับได้ว่าเปอร์หรือเอเอภัทรบุตรนอกใจเลยขอยกขาซ้ายส่งตรงไปที่มอไซค์ทำหน้าถลายไปกับพื้นอย่างที่เห็น จนหนุ่มหล่อเอเอของเราต้องแต่งหน้าเอฟเฟกต์ทุกครั้งที่เข้าฉากเลยค่ะ
ตัวละครตัวนี้บอกเลยว่าหลายรสหลายอารมณ์มากๆนะครับเปอร์ก็คือเด็กแว้นคนหนึ่งแหละครับหน้าตาดีแล้วก็มีผู้หญิงนะครับหลายคนคบหลายคนนั่นเองเขาก็เลยแค้นถีบมอไซค์แล้วล้มเป็นจุดเปลี่ยนของเปอร์เลยครับทำให้จากคนที่หน้าตาดีต้องกลายมาเป็นสภาพแบบนี้นะครับรวมถึงขาเนี่ยพิการด้วยขาเป๋เดินขาลากตลอดทั้งเรื่องบวกกับต้องทำหน้าแบบนี้ทั้งเรื่องเลย
นี่ผู้ชายที่เข้าใกล้ฉันไม่เห็นมีใครทำอย่างนายสักคน
แล้ว เขาทำกันยังไงอะ
เขาก็ ไม่ได้ เกรงใจนาย
มาที่พระเอกหนุ่มในฝันอย่างหมอปรีดีหรือไม้วริศที่บอกเลยว่าเห็นเงียบๆเรียบร้อยแบบนี้ก็มีทั้งบู๊และเลิฟซีนกับเขาเหมือนกันแต่ถ้าจะให้เลือกหมอปรีดีจะเลือกเล่นบทไหนดีคะ
ซีนบู๊กับ love scene เหรอครับเลือก love scene ดีกว่าบู๊เหนื่อยก็เอาง่ายๆซีนบู๊เราต้องตากแดดชกต่อยกันเจ็บตัวด้วย love scene ไม่ค่อยเจ็บตัวหรอกครับอย่าเรียกว่าบู๊ดีกว่าเรียกว่าโดนกระทืบดีกว่าคือเราเป็นหมอเราก็สู้แบบว่าคนที่เชี่ยวชาญอยู่คุกอยู่อะไรบู๊อะไรอย่างนี้มีอาวุธด้วยครับเราก็สู้เขาไม่ค่อยได้อะไรอย่างนี้ส่วนใหญ่จะเป็นโดนกระทืบมากกว่า
อีกหนึ่งหนุ่มที่มาเปิดตัวในช่วง EP แรกๆอย่างวายโยหรือเอกแฟนอีกหนึ่งคนของเปรี้ยวก็ไม่น้อยหน้ามาทั้งเลิฟซีนและแอคชั่นแต่ที่มากไปกว่านั้นก็ซีนอารมณ์ที่เจ้าตัวบอกเลยว่าเอกเนี่ยร้ายลึกซะเหลือเกิน
ลึกมากครับ จริงๆอ่ะเอกไม่ได้ต้องการเงินโดยที่แบบไม่ได้รักเปรี้ยว คือเอกรักเปรี้ยวนะครับ แต่ว่าด้วยความที่แบบมันโดนบีบบังคับในหลาย ๆ อย่างในชีวิตของเอก มันก็เลยต้องยอมทำในสิ่งที่แบบขืนกับใจขัดขืนกับใจตัวเองนิดนึงอย่างเงี้ยครับแต่มันก็ต้องยอมทำนะครับ
ติดตามความสนุกของซีรีส์ฟางเล่นไฟที่ MONO29 นำมาเสิร์ฟให้บนจอฟรีทีวีที่บ้านคุณ ทุกวันจันทร์และอังคารเวลา 18 นาฬิกาหรือรับชมย้อนหลังได้ทาง Monomax ค่ะ
วันนี้คุณชินมาหาอ้อนได้ไหมคะ
โถอ้อน
แกทำได้ยังไง คุณชินมีแฟนอยู่แล้ว ยังไปยุ่งกับเขา
ทุกวันจันทร์และอังคาร 18 นาฬิกา
ฉันไปยุ่งกับเขาที่ไหน เขามายุ่งกับฉันเอง
ฟางเล่นไฟ
กลับมาแล้วกับกิจกรรมแฟนหน้าจอรอลุ้น MONO29 กับซีรีส์ฟางเล่นไฟ ที่ชวนทุกคนมาร่วมสนุกชิงทอง และของรางวัลสุดแซ่บทุกสัปดาห์ พร้อมลุ้นรางวัลใหญ่ รถจักรยานยนต์ยามาฮ่าฟีโน่125 จำนวน 1 คัน รวมราค่ากว่า 250,000 บาท ง่ายๆ เพียงติดตามชมซีรีส์ฟางเล่นไฟ ทางช่อง MONO29 และทำตามกติกาที่กำหนดให้ถูกต้อง แค่นี้ก็ได้ลุ้นเป็นผู้โชคดีกันแล้วค่ะ